เลขอะไรสิบผ่านคนต่อไปเห็นเลขอะไรไม่ผมไม่เห็นเอ้ยจริงดิมึงไม่เห็นเลขสิบตัวใหญ่ๆตรงนั้นเหรอวะหมายความว่าไงเลขสิบมึงพูดถึงอะไรนะเลขสิบสีแดงตัวใหญ่ๆตรงนั้นไงมึงนายกูไม่เห็นอะไรเลยแย่และไอ้นายมึงเป็นตาบอดสีตากูเป็นไรนะหมอเสียใจด้วยนะนักเรียนดูเหมือนว่าเธอจะมีภาวะตาบอดสีแดง เกิดจากการที่เซลล์รับสีในดวงตาของเธอนั้นขาดไปนั่นทำให้เธอไม่สามารถที่จะเห็นเลขสิบที่ลงสีแดงบนกระดานได้อ่าก็แค่สีแดงชีวิตนี้มองไม่เห็นแค่สีเดียวก็ไม่ได้ทำให้ลำบากขึ้นหรอก ไหนนายกุยลอยได้ไหนพวกมึงผีโจมตีบ้านแล้วอีกแล้วเลยเอออีลไอแบงมึงมาทําอะไรในห้องพวกกูเนี่ยเดี๋ยวแล้วไอแบงเกี่ยวอะไรพวกมึงไม่เห็นเก้าอี้ลอยได้ตรงหน้ามึงเหรออ้ไอแบงไอทุเร่เลยเออใส่กางเกงเธอแบง,แบงมันน่าเกลียดฮะไหนไอแบงมันอยู่ตรงไหน่ะก็ไม่เห็นมีแบงนี่พวกมึงแม่งเห็นภาพหลอน ทฤษฎีกูได้ผลเพียงแค่กูทาตัวเองด้วยโทนสีที่คนตาบอดสีมองไปเห็นกูก็จะกลายเป็นมนุษย์ล่องหนโอ้ยูดีๆกระจกก็แตกผู้มึงเห็นหรือเปล่ามึงโชคดีแล้วที่ไม่เห็นเฮ้ยไอ้แ่น ลงเงินใหมหมด้ายังไม่อยากโดนปลากระทงลอยได้จิ้มตายโดยไม่รู้ตัวจะเอาอะไรไปก็ได้แต่อย่าทำผมเลยครับคุณป๊บปเลือยเฮ้ยเห็นกันด้วยเหรอไี่ใช่กันธกิจหรือเปล่าครับกันธกิจครับไหนไปรับรองแพทย์บอกตาบอดสีไงเออใช่ผมตาบอดสีแต่ผมตาบอดสีฟ้าครับโอ้แย่แล้วผิดสียกเลิกภารกิจยกเลิกภารกิจคุณครับคนตาบอดสีแค่มองเห็นสีเพี้ยนจากคนปกติเฉยๆพวกเราไม่ได้ตาบอดนะครับ คุณการมีปัญหาอะไรให้ผมช่วยไหมครับมาได้ถูกเวลาเลยพี่สักช่วยเอาชายแก้ผ้าคนนี้ออกไปจากเคาน์เตอร์ผมทีชายที่ไหนพี่เห็นน้องการพูดคนเดียวตรงหน้าเคาน์เตอร์พี่เลยมาถามน้องว่าน้องโอเคหรือเปล่ากัผู้ชายตัวแดงตรงหน้าพี่ไงพี่สักฮะพี่พี่ไม่เห็นอะไรเลยการอย่าเล่นแบบนี้สิพี่กลัวแดงยินดีที่ได้ทำธุรกิจเออพีหลกเงินลอยได้ ยุดอย่าขยับไอตัวแจงแผนชั่วปล้นคนตาบอดสีของการจบแล้วเออขอบคุณพระเจ้าตำรวจมาช่วยแล้วแกโดนขังฝังลืมแน่ไอชั่วช้าก่อนคุณตำรวจถ้าก้าวเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวไอสตางน้องชายผมที่อยู่บนที่สูงจะเป่าหัวคุณตำรวจให้กระจุยแบบไม่รู้ตัวโอ้สนเปอร์ทุกคนหลบเร็วมันจะยิงมาจากไหนก็ได้เอ,อัคุณตำรวจ คุณตาบอดสีเขียวถูกไหมใช่สีเขียวรู้ได้ไง